วัสดุอุปกรณ์สำหรับทำกะหล่ำปลีกระดาษนะคะ กรรไกร กาว แล้วก็กระดาษสีค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนไม่มีกระดาษสี สามารถนำกระดาษ A4 มาระบายเอาก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำหัวข้างในของกะหล่ำค่ะ นำกระดาษสีเขียวอ่อน มาขยำขยำให้เป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำตรงใบของกะหล่ำนะคะ มาต่อกับหัวข้างในของกะหล่ำค่ะ โดยเราก็จะนำกระดาษสีเขียวที่เราได้ขยำเป็นวงกลมไว้นะคะ มาใส่ตรงกลาง จากนั้นก็นำกาวนะคะ มาทาตรงกลางค่ะ แล้วก็นำหัวกะหล่ำสีเขียวอ่อนมาติดลงไป เราค่อยๆทากาว ติดไปเรื่อยๆ จนรอบๆหัวเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สวยงามไหมคะเด็กๆ เหมือนหรือยังคะ แล้วกะหล่ำของเด็กๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมศิลปะก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ